สวัสดีครับพี่น้อง พามาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ครับ มาใส่อยู่ห้วยแล้วครับพี่น้อง อยู่ห้วยธรรมชาติครับ เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง ฝนรินๆ ครับ วังหันครับ กำลังเซาพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เหยื่อฮวกครับ ฮวกกำลังเริ่มออกพี่น้อง เลยมาลองใส่เบิ่งครับ ที่แรกว่าสิใส่เหยื่อบักหอยเชอรี่แล้วครับ ใส่อยู่ฝาย แต่ว่าได้เหยื่อฮวกมาแล้วพี่น้อง หอยเชอรี่ก็ขังไว้ก่อนครับ ใส่เหยื่อฮวกก่อนครับ ไปพี่น้อง นี่ครับเบ็ด หลายหลังอยู่ครับ ผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่หลังนี่เนาะพี่น้องเนาะ หลังที่สามครับ ย่านใส่บ่แล้วพี่น้อง เบ็ดหลายแฮงครับ พี่น้องถ้ามายามยามเช้านำผมนะครับ ถ้ามาเก็บนำผม เก็บมากู้พอสิมีตัวมีแต้มบ่พี่น้อง ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง ผมฟ้าวใส่ก่อนครับ ตะเว็นตกดินแล้วครับ หม่องเขาเจ้ากักดางพี่น้อง แต่ว่าปลาก็ยังขึ้นยังอันนี้อยู่พี่น้อง แต่ว่าปลาตัวใหญ่สิมีบ่ครับ ไป ผมฟ้าวใส่ก่อนพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง กำลังใส่แล้วครับ จักทุ่มเลยบ่พี่น้อง ใส่ยากแฮงครับ ไม้มันหกพี่น้อง ทางมันชันนำครับ ไปพี่น้อง เมือครับ ยังเมือก็ส่องเบิ่งน้ำพี่น้อง เผื่อปลาสิกินเบ็ดแน่ครับ ไปครับ เอาเลยครับพี่น้อง หลังนี้เอาเลยครับ ปลากดพี่น้อง นี่ครับ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวงามๆเลยครับ ตัวงามเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนพี่น้อง นี่ครับ ตัวงามเลยครับพี่น้อง ออกเหลืองเลยครับ งามอยู่ งามอยู่พี่น้อง ได้แต้มหนึ่งเลยครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง หลังนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย ปลาหยังล่ะครับ เบิ่งก่อนพี่น้องปลาหยังครับ โอ้ปลากดแล้วพี่น้อง อุ้ยตัวงามอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ อย่า นี่ครับพี่น้อง ผมขอเก็บก่อนครับ มาพ้อแมงจีนูนพี่น้อง นี่ครับ มันกินใบต้นลำดวนครับ กินใบบักลำดวนครับพูนตกไปแล้วพี่น้อง อุ้ยบ่ได้เอาหยังมาใส่พี่น้อง ใส่แล้วครับ ตกไปทางใดแล้วบ่ครับ โอ้บินไปแล้วพี่น้อง หลายโตอยู่ครับ พูนน้ำพี่น้อง พูนอู้หลายโตแห้งครับ หลายแห้งพี่น้อง แต่มองนี่ก็สองโตแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่น้ำพี่น้อง โอ้ เสียดายบ่ได้เอาหยังมาใส่ครับ นี่น้ำครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องใหญ่ซ้ำนิ้วก้อยนี่แหละ เดี๋ยวจักมื้อก่อนพาพี่น้องหาไต่แมงจีนูนเนาะครับ ฮอดยามมันแล้วพี่น้อง นี่น้ำครับ นี่พี่น้อง โอ้ หลายอยู่ครับ ไปพี่น้อง ยามเบ็ดกันต่อครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง ปลากดอีกแล้วครับ นี่ครับ ตัวงามๆเลยครับ ทีละพี่น้อง เดี๋ยวผมก็เก็บก่อนครับ เก็บก่อนพี่น้อง ยันมันหลุดยันมันขาดครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง หลังนี้ก็ เอาอีกแล้วครับ ปลากดอีกคือเก่าครับ ตัวซ้ำกันเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ผมขอเก็บก่อนพี่น้อง นี่ครับ ตัวงามเลยครับ ไปเก็บก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ย่างกลับครับ ใส่แล้วก็ย่างกลับพี่น้อง ได้ปลาห้าโตครับ ตัวน้อยนี่บ่ได้ถ่ายพี่น้อง ตัวใหญ่สี่โต แต่ถุงพายขาดครับพี่น้อง ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งละ ตัวใหญ่สี่โตเลยครับ ถุงพายขาดครับ <laughs> ตกใส่น้ำไปตัวหนึ่ง โอ้ย เสียดายแฮง จักตกตั้งแต่ช่วงใดพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะพี่น้อง ปลากดงามๆเลยครับ สวัสดีครับ มากู้เบ็ดครับพี่น้องครับ สิมีโตมีแต้มบ่ครับพี่น้อง เอาถุงปลามาบักใหญ่ครับ สิมีปลาให้ใส่บ่ครับ ปลาครับ สวยแล้วพี่น้อง 6 โมงครึ่งเลยครับ ไปครับ สิหมานให้บ่พี่น้อง มาลุ้นนำผมเด้อ หลังแรกจังไดบ่ครับ หลังแรก ผ่านบ่พี่น้อง หลังแรก หลังแรกคือเก่าครับ หลุดพี่น้อง หลังที่สองถืกอยู่พี่น้อง จับปลาอีหยังครับ พู้นเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เด้พี่น้อง พู้น พู้นพี่น้อง ปลาค่อครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ เด้พี่น้อง นี่ครับ หลังที่สองครับ หมานแล้วครับ หมานแล้วครับ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี้เอาอีกแล้วครับ ปลาหยังบ่พี่น้อง ปลากด นี่ครับพี่น้อง ปลากดครับ นี่ครับ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับ ปลาหยังวะพี่น้อง ปลาหยังบ่ครับ อุ้ย ปลาดุกครับ ปลาดุก ผมขอเก็บก่อนเด้อพี่น้อง เก็บก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกโตงามๆ เลยครับ ปลาดุกห้วยครับ ผมขอเก็บก่อนเด้อพี่น้อง หลังนี้เอาเลยครับ ปลากดครับ ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง เห็นอยู่เนาะ ผมขอเก็บก่อนเด้อพี่น้อง ตัวบ่ค่อยใหญ่แล้วครับ หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับ พี่น้อง ปลากดแล้วครับ ตัวก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็งามอยู่ครับ กำลังงามอยู่ เด้อครับ ผมขอเก็บก่อนเด้อพี่น้อง หลังนี้สิทำงานนี้แล้วครับพี่น้อง อุ้ย เกือบขาดแล้วพี่น้อง ผมขอเก็บก่อนครับ สิขาดปากเลยพี่น้อง อุ้ย นี่ครับ ปลากดอีกคือเก่าครับ พี่น้อง ตัวงามๆ ครับ เก็บก่อนพี่น้อง กู้แล้วแล้วพี่น้อง ก็พอได้ต้มอยู่ครับพี่น้อง บ่หลายปานใด ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่โตที่มันงามๆ เนี่ยพี่น้อง โตน้อยก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก็ได้อยู่มั้งครับ หกเจ็ดโตพี่น้อง แต่ว่าขาดหลายแฮงพี่น้อง บ่ได้มายามกลางคืนอีกรอบหนึ่ง คันได้ยามอีกรอบ คือสิได้อยู่พี่น้อง มันหลุดปากหลุดอีหยังหลายแฮงครับ เบ็ดก็ตั้งแต่ปีกายครับ บ่ได้เปลี่ยนดวงใหม่ เบิ่งตะเว็น เกือบสิ 2 โมงพี่น้อง กว่าสิเก็บสิกู้แล้วครับ ไปพี่น้อง ย่างไปรถก่อนครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผลงานยามเช้าครับ ก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง พอได้ต้ม พอได้ปิ้งอยู่ครับ นี่ครับ ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาข่อตัวหนึ่งครับ ปลากด นอกนั้นมีแต่ปลากดพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้ไปห้าโต สี่โต ห้าโตนี่แหละครับ เมื่อคืน มีแต่ปลากดเบิดครับเมื่อคืน นี่เป็นแต้มยามเช้าครับ ก็หมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ เหยื่อฮวกครับ เปิดหมายใหม่พี่น้อง ฮวกกำลังออกเริ่มแรกครับ กำลังเริ่มออกเทื่อแรกนี่แหละ งวดแรกพี่น้อง หมู่มันไปหาซื้อมาก็เลยซื้อต่อนำหมู่ เอามาลองใส่เบิ่งครับ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพี่น้อง ผ่านอยู่ครับนี่ ไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ